เคาะแล้วผู้กำกับ James Bond Denis Villeneuve เตรียมรีบูต 007
Yeah.
HOT ISSUE
Yeah. Yeah.
รู้นี่ยัง
Yeah. It's cool.
Amazon MGM Studio ได้มีการประกาศนะครับว่า Denis Villeneuve จะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ James Bond ภาคถัดไปครับ โดยเจ้าตัวเองเนี่ยเพิ่งจะประสบความสำเร็จจากการสร้างภาพยนตร์เรื่อง DUNE ทั้งสองภาคครับ และถือเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่กำลังมาแรงมากๆในฮอลลีวูด Denis Villeneuve เป็นผู้กำกับชาวแคนาดานะครับ ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยว่าเขาเองเนี่ยเติบโตมาจากการดูหนัง James Bond กับคุณพ่อครับ โดย Denis Villeneuve ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ James Bond สำหรับผมเขาคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตัวเดนิส วิลเลเนิฟตั้งใจจะให้เกียรติกับตำนานนี้นะครับแล้วก็เปิดทางให้กับภารกิจใหม่ๆในอนาคตของตัวละคร 007 James Bond ครับโดยปัจจุบันยังไม่มีการประกาศนะครับว่าใครจะมารับบทเป็นสายลับ 007 คนใหม่ครับโดยนักแสดงคนล่าสุดที่รับบทเป็น James Bond ก็คือแดเนียล เครกครับที่จบเรื่องสุดท้ายใน No Time to Die ในปี 2021 ครับ Amazon เข้าซื้อ MGM ด้วยมูลค่า 8.4 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับในปี 2022 ซึ่งรวมไปถึงสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่อง James Bond ที่ผ่านมาครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับทาง Amazon ต้องเจรจากับบาร์บรา บรอกเคอรินีและไมเคิล วิลสันผู้อำนวยการสร้างดั้งเดิมของแฟรนไชส์ James Bond ครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ได้มีข้อตกลงให้ Amazon ควบคุมงานสร้างเชิงสร้างสรรค์ของแฟรนไชส์ James Bond ครับ โดยแฟนๆบางส่วนนะครับกังวลกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครับ เพราะตลอดระยะทางที่ผ่านมานะครับมีข่าวลือทั้งการสร้างภาคแยกทำซีรีส์ James Bond ลงในแพลตฟอร์มของ Prime แต่ล่าสุดกับการคอนเฟิร์มว่าเดนิส วิลเลเนิฟจะมารับหน้าที่เป็นผู้กำกับ มันคืออีกหนึ่งสัญญาณที่บอกกับเราครับว่าทางบริษัทเองก็เคารพต่อแฟนพันธุ์แท้และคุณภาพของผลงานต้นฉบับครับ ส่วนกำหนดการทำงานของตัวเดนิส วิลเลเนิฟในฐานะผู้กำกับนะครับล่าสุดเจ้าตัวยืนยันแล้วครับว่าจะกำกับหนัง DUNE Part 3 ซึ่งดัดแปลงจากนิยาย Dune Messiah ของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตครับโดยปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมบทและเตรียมการผลิตล่วงหน้าครับเจ้าตัวคาดเอาไว้นะครับว่า DUNE Part 3 จะเป็นภาคสุดท้ายของเขาในจักรวาล DUNE ครับและคาดว่าจะเริ่มต้นถ่ายทำในปี 2026 ตัวหนังกำหนดเอาไว้ว่าจะเข้าฉายแต่กำหนดการนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับก็คือช่วงปลายปี 2027 หรือช่วงปี 2028 ครับโดยการถ่ายทำ James Bond ภาคใหม่คาดว่าน่าจะเริ่มต้นหลังจากโปรเจกต์ DUNE ของเดนิส วิลเลเนิฟเสร็จสิ้นลงแล้วครับนั่นก็คือกำหนดการคร่าวๆของ James Bond ภาคล่าสุดนี้น่าจะต้องรอกันยาวเลยครับปี 2028 จนถึงปี 2029 ครับ ส่วนใครจะมาเป็น James Bond คนใหม่ มีรายชื่อของนักแสดงชายนะครับที่เป็นข่าวลือหนาหูในช่วงที่ผ่านมาหลายคนครับ ทั้งอารอนเทเลอร์จอห์นสันที่เคยเป็นตัวเต็งแต่ดูมัวหมองไปบ้างนะครับกับการไปรับงาน Kraven the Hunter ซึ่งตอนนี้กลับมาดูดีอีกครั้งครับหลังจาก 28 Years Later ประสบความสำเร็จครับในขณะที่เจ้าตัวถูกถามถึงโปรเจกต์ผลงานเรื่องต่อไปอารอนเทเลอร์จอห์นสันตอบอย่างมีนัยสำคัญว่าพูดยังไม่ได้ครับก่อนเขาจะถูกพาตัวออกไปอย่างรวดเร็ว อีกคนหนึ่งก็คือทอมฮาร์ดี้ครับทอมฮาร์ดี้เนี่ยเป็นนักแสดงที่ได้รับแรงสนับสนุนจากเพียร์ส บรอสแนน อดีต 007 ครับที่บอกว่าทอมฮาร์ดี้เป็นนักแสดงที่เหมาะกับบทนี้มากๆครับตามมาด้วยรายชื่อเดิมครับคนนี้อยู่กับการคาดเดาว่าจะเป็น James Bond มานานครับไอดริส เอลบาครับถึงแม้ว่าล่าสุดเจ้าตัวจะพยายามออกปากแล้วก็ตามครับว่าผมแก่เกินไปจะเป็น James Bond แล้วคนต่อมาก็คือธีโอ เจมส์นะครับเคยให้สัมภาษณ์กับ The Guardian เอาไว้นะครับว่าแค่คิดว่าจะได้เป็น James Bond ก็น่ากลัวแล้วในขณะที่อีกหนึ่งคนที่กำลังมาแรงนะครับก็คือแอรอน ปีแอร์นั่นเองครับที่เจ้าตัวเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในระยะหลังๆนะครับว่าถ้าอยากจะมี James Bond ผิวดำจริงๆแล้วก็แอรอน ปีแอร์น่าจะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับบทนี้ครับ เอาเป็นว่าต้องรอดูในอนาคตต่อไปนะครับว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วใครจะมารับบทเป็น James Bond 007 ในการกำกับของเดนิส วิลเลเนิฟครับเอาไว้มีความคืบหน้าอะไรผมจีนวิวไฟเดอร์จะหยิบมาเล่ากับทุกคนได้ฟังในรายการ Hot Issue รู้นี่ยังก็แล้วกันนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.